ม่วงเลย
น้องเนยกับแม่ย่ากินข้าวแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่า
อ
ทำ
ลุง
เบิดสุขูสุคนเนาะ
เข้า เมื่อยขั้นหมกม่วงแล้ว ปั้นเข่าแล้วปั้น
แม่ย่าเฮ็ดมะม่วงแผ่นมาลูกเอ้ยนี่ ในหม้อนี่ แซ่บบ่น้องเนย แซ่บมากินก่อน
เมื่อยเลย
เอาดิมาพี่
เอ้ยมันคาดเด้อจะบอก
ทำไปหาน้องเอ้ยกินไง
ฮัลโหลมึงอยู่
อ้าวไม่ใช่รถไฟฟ้าจะเด้
ฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ไฟฟ้าจ้ะ
แบดเบิร์ดอยู่บ้าน
เออผ้าเบิดไว้เขาไปเปิดตาเดียวไว้มันจะเปิดเป็นมันจะ จักแน่จะมอดจะมอดใจเนี่ยก็บ่มอดจักเถื่อ ไปได้บ่จับขี่มาบ่ได้
ให้บอก
ไปให้มวยมอดให้นี่มันว่ามันจะตาเดียวบ่ได้เช้าเขา
น้องดีก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ดอก
สบายดีป่าลุง
กินข้าวอยู่ครัวมินิเฮา มินิโม นี่ มองกลัว
ปั่นบ่
กิน
ปั่น
อะไรเนย
เมื่อยเลยปั่นแล้วเว้ย
มันไม่ห้องสบายไหนมาแล้วกันเลย
เอ้ยมาแล้วเอ้ย
พอได้เออเออเออพอได้
จักมันไปห้องทางแรกมันไปห้อง
ก็เลยเสด็จตื่นบ่หลีด
เจ้าจามอยู่
มึงเดี๋ยว
ผมบริ
ใส่อัน ใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังเคี้ยว คือเก่า
เดี๋ยวคือเก่า เท่าเนาะ
เท่าคักเท่างามปะลุงเอ้ย
ทำหัดผมบัด
ผมในใสผมน้ำเจ้าเลย
ผม
เท่าได้ใช้ชีวิตผม
เขากินเงิน
บ่
ข้าวถั่ว
ยัง หัวอยู่บ่
ต้นน่ะแห้งบ่แล้วแม่ ยังบ่
ยัง
มันหนาโพดเฮาอะ จะเท่นะ เบิ่งดูหาเอามาเบิ่งดูหาทางไฮอูนะ
เดินท่านตาก
ถ้าเราจะไปหาหมอไปสักยา
เขาไปกันเลยเจ็บเอวอยู่นี่ นี่ใช่แหละ
เท่าไหร่
นี่ น่ะบ่ได้ นี่ดิท่านตากจะไปตากปากให้
เออถ้าใช่มาหามองอ่ะ อ่ะปืนมันคว้าแล้วก็เป็นแข้ง
ทางไหน มึงหมอนี่
หาชี้สว่างบ่ มันจะไปหาหมอน่ะ
หืม
หรือจะไปหาอันน้าหอยปังบ่
ว่าจะส่งบ่เนาะ
แบบนี้ตี้คุณประสาทยาให้ฟัง
เก็บแอวนี่ที่บ่เศร้าบ่กับกูลบ
บสัก
กูลบมื้อน่ะ
ยาเอา
เอาเข็มหน่อยบ่เลือกได้บ่ เลือกบ่ได้นะ
เอ้ย
จำหมอหน่อย
หมอเขาเก็บใหญ่ก็จะได้ซักเก็บใหญ่แล้ว
ถ้า
เก็บหน่อยก็จะซักเก็บหน่อยอะไรแบบนี้ หมอเขา
เนยนี่เป็นไว้เศร้าไว้ได้เนยนี่
มันเป็นคนนักข้ามเป็นคนอ่อนแอ
ซ่านะ
เป็นคนบ่แข็งแรง
แบ่งเอาอีกให้คำบ่อิ่มแบ่งเอา
อันบวงจะขึ้นนะที่
3-4คน
บ่ให้บ่ง่ายบ่
บ่หลีปั้นข้าวตู้อีโลด
ตุ้ยตุ้ย
เรื่องค้าง
ตื่นนอนก็มาบ่นี่
ขม
หึ
ตื่นนอนมาก็ไปสูบรถอยู่ใต้อีกแล้วก็ สูบแล้วผัดลืมโทรศัพท์อยู่เฮือน
จะเป็น หรือไม่
ก็มาเอา
หึ
มาอื่นให้ไปแกะอะไรมันอยู่ดอน แกะอะไรมัน
ดอนผู้
เชื่อยังไงล่ะ
กะเว้า
ดอนเทียนผู้ขี่เรือผู้ไป
เลย
หืม
อยู่ดอนใด
อืม
ดอนเทียนบ่หรือดอนขนุน
ดอน
ดอนสนุก
จักแหละ ดอนถนนคือเหลืออยู่ทั้งพี่
พี่จังเทียนอยู่พุ่น
อืมนั่นแหละ
พุ่นแล้ว
เดี๋ยวเป็นดอนเทียนอยู่
แล้วจะปลูกอยู่กลางคลองพุ่นเนาะ
ก็เมื่อคืนนี้จะเมื่อจะเห็นยังอยู่
อืม
มีหยังบ่
เห็นแต่อันเพื่อนนะแล้วเห็นแต่เพื่อนคนเห็นแต่เถียงหน้าคน
ขี่ไว้เติบบ่ ปิดปิด นะคะว่าหลีคือสินอาบน้ำนอนละป้านนี่แล้วบ่บางห้ามยังเลาะอยู่เมื่อคืนนี่
ถ้าเรารับปันออกมานะ
แหย่ดังเอื้อย
อย่างยัง
บ่
ถ้านอนรับ
จกตา มันปั๊มนะมาพี่ให้แม่พี่ลูกมาให้แม่ก็บ่มา มันจกมันแหย่ตามันขึ้นขี้
ขี่เขาเนี่ย
ยังมาตื่นมาหรอ
ตื่นก็เห็นตัว
กลับไปนอนยังได้ยินเสียงอยู่ มันบ่นอน เออมาได้ดิบ่มานอนดิ
นอนจากมือหมดคืนเนี่ย
ใช่
ทำหน่อย
เอา2 โมงปลายบ่2 โมงครึ่ง
2 โมงครึ่ง
เช้า2 โมงครึ่ง
สอง
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วบังหามนะ
เมื่อคืนเอาแกะขึ้นมาเลย
อ้าว
ตื่นหน่อยๆกินนมแล้วนี่ เล่นอยู่ผู้เดียว
ไม่เห็นติ พ่อแล้วเป็นไงเขาได้จ้ะ
เมื่อคืน
หอมดิ
ตาแล้วก็เมื่อยอีกเมื่อคืนคนเต็มเลย
น่าน ตาก็เมื่อย
คนเต็มเลย
คนหลายบ่เนาะเนาะ
แล้วหาลูกมาเออมันแล้วเอาแล้วลูกมาแล้วก็งมหาแล้วก็งมหาแบบแล้วหักแงนขึ้นแงนลงแงนขึ้นแงนลงแนมบ่ถือ เรียกมาคนคือคนนั่นแหละ
นี่บังลูกบังหลาน
เบื้องเลย แล้วก็งมไป
ยังมันไปโตดยังนะ
แล้วว่าบ่ได้
เชื่อที่ยังมีดินค่ะ
เดี๋ยวนี้แล้วว่าได้เลย
แล้วเป็นไง
กูบ่ฮู้เรื่องนี้
บ่อื้อเฮากัน ปิดมา3-4หน่วยยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้นึ่งจักเทื่อ
เขาว่าอย่าง
นึ่งแต่มื้อน่ะแล้วก็แล้วเลย
เขาเลยจะเป็นอย่าง
ว่าสินึ่งกินหรือว่าเฮ็ดหวานบ่พี่น้อง มันอยู่รอบนี้รอบสุดท้ายนี่ มันก็
เมื่อไปหาหมอไปนำบ่เนี่ย
ไปโรงเรียน
อืม เขาว่าจะไปโรงเรียนแต่เช้าเขาว่า ว่าเมื่อวาน
7 โมงครูไป7 โมง
เมื่อวานนี่พักบ่
กูไปรวม ไปนี่ป่าลูกไม่อยากไปจุดจำ
หยอกกันเลยผมมา
โอ้ยแม่เนาะมามันก็มันใส่มุ้งมันโคกันใส่กัน
กลุ่มกลุ่ม ทางนี้ก็ลุยงานต่อ โอ้นะชาพับไว้มุ่งนะลูก ฮะกะลูกมางองมาแงง
อันแก้ละมักมักกับผัก เฮ้
จักสอบแบบนี้นะ สาม
สามสองคนเนี่ยอ่อย ยินเสียงคนว่าเอาน้ำไปลูกร้านมาเห่าคนลบตี
เครื่องเนาะ
ม้ามตื่นตีเนาะลูก
พ่อแล้วทางบาง
ไปลงไม่ใส่
น่าจะดุดนั่นแล้วว่ะ
เออ
มาเขามาเตะนั่นแล้วว่ะ
มักโดก็จะครบแล้วอีก
มันตื่นเนาะ
ไม่ใช่เลย
เออมันเจ็ดเลย
นอนในกองไทยนอนทางพันเนาะไม่รู้ จะให้ นอนลูกว่าหอบ
มันนอนทางพันว่าพอลบผืดลบมันตื่นแล้วเนาะ
อืม
มันว่าไพ่ที่เขามาอีกแล้วว่าเฉยแล้วฮะ
อืม
เตรียมอยู่
คนอื่นเลย
เออสะดุดลมเหรอ
เดินจะสลุดดม
มาแต่มองทาง
โคมกับบุเยื่อง
เดี๋ยวกันนี่พี่น้องเลยส่วนดินทราย เอาไปจอบบังเอาน้องออกมาไปเอาขนมเลยเด้อ
นั่นคือ
เกือบเป็นไม้ยองอยู่บ่
ก็อาจจะลดด้วยใช่ไหมพ่อ
นี่นะวัน ยิงตรง
อันก็คืองานไม่ไหว
เขาจะเอาแค่ชุดน้ำมาให้จ้า
อืม ก็พอเข็มแห้ง
แล้วนะ
เอาทำขาลูกเขา
ไปหาดอกหมอหรอกหาเนี่ย จับไปเลยแต่ก็สียากขนาดมาก
ไปบ่นะจ้า ไปหาหมอบ่
ไปบ่ ถึงยามไพ่แล้วก็พาไปเลยฉีดเข็มเดียวแล้วก็เข้าเลย
อืม
ไปหาหมอมันบ่เจ็บทำอัน มันบ่ทรมานแบบอันเป็นไข้ดอกหน้าจ้าเอ้ย
หมอฉีดให้จะ10 เข็มนี่ฉันบอก
มันจน
ขนาดดาวไม่นำขนาดเฮามันเป็นไข้หมอซักยาตอนนั้นเฮา
เลย
อัน คือพี่และเฮาตอนนั้นนะ
คือผีว่าซะ
หมอมาซักยาให้ยังเศร้าเลยให้ยังไข้แน่ แล้วก็เศร้าบัดนี้ย่างได้ ไข้แน่บ่เวียนหัว
ฉันบ่อยากซักยาผัดโตหักบ่เศร้า
มันก็จำเป็นได้ซักคือเก่าบ่
ไปบ่นี่ค่ะเอ้ย
เข้าไปโลดแล้วไปโลด
มาหาปั้นข้าวเป็นไปนะซ่า เดี๋ยว
ฮัดทามได้บ่ลีกูสิไปมึง
ได้อยู่ดอก ไปหาหมอนะ
โอ้กูไปเจ็บแอกูลุก
มาแล้วพระเอกน้อยมาแล้วโอ้ย
รีดไปขึ้นหมองกูแน่
โอ้ย
บ่ห่วงมันเน่ากูสิเฮ็ดให้มันแล้ว
ตื่นแล้วเพิ่นตื่นแล้วเนี่ยโห
เอาของก้อนเคยมานอนมือตาออกมา
ออกมาออกมาบ่เนย
มันตามมาเมาอยู่ก็บ่ว่ามันพาน้องล้มเดินเปื้อน โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นคืนนะเฮ้ย
ตื่นมาเลยตื่นมาเขาเฮ็ดหยังเนาะ
เอ๊ะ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 
ตื่นมาเห็นซุมบ่มีเวียกแล้วมาเสือ
เอ๊ะไป
แกะอยู่
แม่เจ้าแม่เจ้า
เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้อยู่ในเศร้า
กอดแม่แล้วก็แพงแม่กอดแม่
ตื่นมาเอาอีกแล้วเดี๋ยว
โอ้หมออยากเฮ็ดจังเลย
ใช่ลูก
นั่งเบิ่ง
ใช่
มันอยากเฮ็ด
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
ไม่
เฮ็ดจังได
น่ายังว่าเขาไปแล้วพอลูกปุ๊บปั๊บเพื่อพอซี่ให้พระห่มเพิ่นบอกให้พับพระห่ม
หมู่ก็
เออมันหูจักท่วมเลย
นู่นนายมังโม่นะเก็บจะนำมาหาเก็บอีกนะ พื้นนี่นะนายมังโม่นะหาเก็บแกงทิมแกงทิมอยู่ปาบมันน่ะเอ้ยอย่าน้อยก็ได้เอาค่อยกวดเอาค่อยกวดกวดมันบกวนเก็บนายแล้วไปแกงทิมกาบมันน่ะ
ได้จักรถแล้วซะ
คือว่านั่นแหละ
มึง
อืม
ติดตัวแล้วนะ เดี๋ยวไปหาหมอปะไปหาหมอปะ เกิดหนัก
ฮะ ไหน ใส่ ใส่ลูกใส่
ได้พาเราไปหาหมอบ่เลย
ตึง
ฉีดยา
ตึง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 
ไปฉีดยานะจ้าที่เขาแล้ว
ตึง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 
มันพาไปไปน้ำถามไปถามว่าไปฉีดยา
ปั้นเขาปั้นเขา ปั้นเต้าปั้นเต้าปั้นเต้า ทับดีๆผ้าหกผ้าห่มนะอูชูอาญะอยู่
ตกน้องอยู่ตลอด
อีเนยปลาคารอนหมอกม่วงนะเขาแน่
ว่า กับน้องเนี่ยเขาได้เสือได้แล้วกับพลังน้อง
ดอกตื่นจักโมงดอก อัน
ตื่นเสนามาเขาฉันตื่นมาจักน้องน้องเนยบอกก็ห้องแต่มื้อหนึ่ง ตื่นเทินเลยตื่นเทินว่ะ
ห้องอ้ายใช้หมอหนึ่งอยู่แล้ว
เออว่าเอ้ยเราเรียนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบอกว่า มาเด้อมาเด้อเอ๊ะ
เอ้ยห้องเจ้าเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บ่หยอกเพิ่นยังก็ให้ ตึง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  ตึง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  มาหามได้สิกินข้าวแล้วยังลูก
อ้าวต้มปลากระชังเด้ อุ่นเลยเด้
ไปต้มปลาอ้าวอยากไอ้ดอกลูก
เอามาจำป้อนมันหากันเลย
จริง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 อ่ะ
เลยไปแม่โรงเรียนเลย
เอามันน่ะหน้าไก่นะ ยังมุ่งแล้ว
ไปหาไปใช่
มันเป็นห้อยคือเก่าเนาะมันเป็นร่อง ไปแม่รักษาหาหวีผมหามัดผม ไปปึกซึกปึกซึก
เออไปน้ำตกมันคืนมันก็ละ
เบิดแล้ว พ่อใหญ่ว่าเนาะ ใช่ลูกใช่
จักว่านี่แช่พอได้บริซีมน้ำสับ
ซิม
ซีมต้นนั้นไม่ถาบริซีม
มัมบ่
เออเพิ่นจะกินมาม่าเอ้ยกินมาม่า
โอ้ย
ใช้ขวดนมน้องเด้สะ
อืม
น้ำแข็งอยู่ตู้ทางในเฮือน
ยาทำเลย
ตามมาแม่ลิศไปออกมาไป
เบิ้งเบิ้ง
ตามดูหากับบ่มีเนาะ
ไก่นี่
มาเรียนสัตว์อะไรกันยังไง
เบิ้ง มันเห็ดกล้องตกกะลา ตีมันไก่เลย
มาพี่มาพี่มา
ขอบคุณคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อ